คุณพระพุทธเจ้าให้มากังเลื่อมงำคุณพระสงฆ์จังว่าน้อจำพองพอละนี้พุทธนะหากคงผิดพลาดพังให้มากังซอยสู้คุณผู้ท่านอาจารย์ผู้สอนสั่งมือนี้หวังโตแย่งให้แข็งขึ้นเลื่อนเขา เลื่อนเขาให้แข็งขึ้นเลื่อนเขาสีหน้านวลเศร้าก่อนเดือน้องเท่านั้นนะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มมีอีกบ่ค่ะผู้ขา
ของส่วนของน้องอลิโอเนี่ยจะเป็นล่ำทางสั่นค่ะอนุรักษ์หวานไอออนคู่ค่ะ และกับของเจนนี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นล่ำสิงล่ำยาว
เจนนี่ได้บอสจังไหมได้บอส
เออ
เอาสักหน่อยป่ะค่ะ
ได
ค่ะนิดห้นึ่งเพราะว่า
โอ้ละโน โอ
ล่ำสิง
บอ
เคค่ะเอาแล้วสิบอกอ๋อ
เอาเลยบอเออ
ขอโทษนะมือเป็นพี่คิว เอาฮันนี่มาฟังก่อนหาวเด้อผู้บ่าวขึ้นไม่ ขึ้นไม่เด้นอนนวลเอ้ย นิดหน่อย
อ๋อ
เอาแล้วเอาก็เอานิดเดียวว่า
เออ
มันจะมีคนหลอกการบ้าน เออ เอาทั้งนี้ล่ะ
เขาเปย์บอดี้ที่มีเปย์บอดี้
เล่เล่ แค่นี้นะแม่เนาะโอเคค่ะ
แม่ค่ะ เดี๋ยวมาซื้อวันที่27ก็วันที่19
จงไว้เป็นอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะแบบให้ฟังประมาณนี้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเด็กๆทีม A เขาก็จะซ้อมกันไปเรื่อยๆนะคะมีใครมีอะไรมาโชว์อีกไหมนี่
เอาของน้องอาร์ตก็ได้ค่ะ
มาสิน้องอาร์ต
เอาลองลองใช่ไหม
เอามาใกล้ๆสักนิดนึงมาใกล้ๆก่อน
พี่น้องเคยฟังเพลงนี้บ่
เป็นเพลงบอกเพลงใหม่หรือเพลงเก่า
เป็นเพลงเก่าแต่เป็นเวอร์ชันใหม่ครับผม
เคยร้องไหมเคยร้องมาก่อนไหม
บ่เคยลองครับผมเป็นเวอร์ชันที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยครับผม
เออ
ตัวใหม่ล่าสุดนวัตกรรมเน่า <laughs> เอา บุญบ้านเฮามวนแม่น้อพอกันมารวมประชันและช่วยกันสุดแรงคุมเนื้อคุมใจและช่วยกันแจกแจงหม้อข้าวหม้อแกงเฮากะแบ่งทั่วถึง แนวงานวันนี้เลย ซิมโบซิมโบซิมโบครับผมซิมโบ นิดหน่อยนิดหน่อยเอาเก็บไว้ดูตัวเต็มนะครับ
ต้องไปดูในโชว์ด้วยว่าแบบ อาร์ตจะออกมาเป็นยังไงจะแบบเทโชว์มันเป็นตรงไหน
แน่นครับผม
โค้ชเราเป๊ะอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราเตรียมโชว์ฉ่ำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดิวกับหางเครื่องน้องนั่งหางเครื่อง ของเขาไว้เรียบร้อยมีใครขอโชว์หน่อยขอโชว์อีกหน่อยอีกหน่อย
สั้นจีนเนาะ
พูดซ้ำจริงลูก
คือว่า
นะ
พยายามสิ่งบอกครับเอาเส้นปุระจังเลยนะครับ
มาไกลๆในค่ะเพราะเห็นหน้าพูดซ้ำจริง อย่างก่อนรถหัวคนอย่างก่อน
ต้อนมา
ซ้ำจริง
สวัสดีครับหมอลำชิดจังลอยล้มหัวกุดครับ วันนี้ผมมาในรูปแบบลำพญาซิงนะครับลำพญาซิงจากค้อนสอนเมืองเล่าวนะครับ ฟ้าเอ๋ยเพิ่นว่าฟ้าห้องลายไปตามไล่มันสากรแต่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 
อีกแน่เร็ว
แฟนเอ๋ยเป็นหมอลำน้องใหม่ น้องใหม่ถ้าสนใจให้ไปจ้างถ้าสนใจให้ไปจ้างทางกำทินนครแต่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 
เออ
อยากฟังเต็มๆต้องซื้อบัตรคุ้มเด้อ
วันที่19
แมนครับ
ฟังเต็มๆสิลองผิดหรือลองถือ
ถือแน่นอนครับ
พอคนซื้อมาแล้วเนี่ยคนซื้อมาแล้วเดี๋ยวชินจังจะร้องให้ถูกนะคะ
แต่งเองความได้พี่เปลี่ยนทีเดียว
พี่หลีบ
แม่ครับก่อนอีกแต่งกันมาเองเลย
โอ้ยชาวเซียนเหรอครับ
พี่หลีแต่ว่าสิไปหลอดก็หลอดก็ต้องไปเขาไปดูซอยกัน
ผู้ใดแต่ง
แต่งเองครับ
คุณชินจังแต่งก่อนเองเด้อต้องมารอติดตามนะคะ รอชมกันวันที่ 19 นี้นะคะ กับโตเกียวลัมซิ่ง เอออ่ะมีใครอีกมีใครอีกโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอามาพี่แม็กซ์สลันมาร้องโชว์
มาลำซีลำภาษาฝรั่งเศส
ภาษาญี่ปุ่น
แล้วมีก่อนเล่าในภาษาญี่ปุ่นด้วยเนี่ย
แบบไหน
ก่อนรับภาษาญี่ปุ่นยังก่อนไหมครับผม
มึงสีคิวแล้วพอ
สีคิวโคราชเหรอ
ก่อนรับภาษาญี่ปุ่น
เออ
ตั้งแต่
ภาษาญี่ปุ่น
เออ
ภาษาญี่ปุ่น
เอาอีก
เอา ญี่ปุ่นโลก
เราเป็นแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากเป็นอีสานแล้ว
เอาผู้หญิงผู้ชาย
ญี่ปุ่น
เอาผู้หญิงก่อน
เออ
เอาผู้ชายก่อน
ไม่คือมาไงล่ะ
เอาให้ตลกเด้อ
ผู้ชาย
สุนัขกันปาดีเราสู้เอาให้มันตลกเด้อ
ผู้ชายก่อน
อย่าสอดกันอีก
อย่าช็อตกันเอาหนึ่งสอง
โอเคขอบคุณ เป๊ะมากต้องรอติดตามนะคะน้องแม็กใครอยากดูเต็มๆนะคะวันที่19
มันเป็นก่อนเล่ามันซื้อจิตตัวพี่น้อง
ซื้อจีน
ก่อนเล่าพานจิตของผู้ใด
เตรียมจิตเหรอ
เป็นเสื่อมจิตของผู้ใดเขามาได้กลุ่มจะได้ยินเสียงเลยพี่น้อง
โอ้ยสิเดฟังก่อนสิเดฟังว่าเอา
เอานิดนึงบอก ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ผู้สาวสำน้อยบ่เคยไปญี่ปุ่น พันยามสาวขอบคุณละรอบ
อันนี้ก็ว่าญี่ปุ่นบอก
โอ้โอ้แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นกัน เป็นเสียงผู้หญิงได้
เอาภาษาได้เอาภาษาเอาเดี๋ยวภาษา ละแมงว่าเดชายผู้บ่าวญี่ปุ่นลาบ่เคยเซ็กซี่แต่พอยามอย่างนี้
สูเล่นอย่างกันดี
เพื่อความบันเทิงนะครับ ล่ำสิก็สิเป็นก็สิอะไรพี่น้องก็สิอันนั้นเนี่ย
เอาล่ำได้อยู่ตอนนี้
ลำได้ครับ
จริงๆมีโชว์รำญี่ปุ่นด้วย เป็นรำคู่กันอาร์ตกับพี่แม็ก
แม่ครับแล้วก็มีอันเตยเกาหลีนะเกาหลีใต้
นี่เตยเกาหลีเหรอ
เกาหลีใต้เลย บ่แต่บ่เตยเป็นเตยเกาหลีเหนือเลย
เลยทหาร
เลยนะฮะอ่ะติดตามติดตามน้องแม็กว่าจะเป็นยังไง มีคนเรียกร้องอยากฟังน้ำตาลบ้าง
ตาน้ำตาล
อ่า
โอ้
แฟนคลับเธอ
นิดเดียวลูกนิดเดียว
อยากฟังเออ
พี่น้องขายยันตรงไหน
มาก่อนรับไม่ได้ลูกก่อนรับที่อยากที่สุด
โอ้
ลองดูลองดู อันนี้ก็เป็นความท้าทายความสามารถของน้องน้ำตาล
โอ้ยหนูทำไมมันจุดจังเลย
เออเลิศ เอากรไหนเอากรที่จะโชว์จริง ๆ หรือว่าเอากรอะไรก็ได้ จะ
ลำอะไรล่ะพี่น้องหนูก็จำว่าอะไรจื้ออะไรมันโดนแล้วพี่น้องค่ะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
อะไรเฉย
พวกเรา
โอ้ย โอเค
เออลองดูลองดู
ล่ำแขกอะไรคะพี่น้องคะว่ายังไงนะล่ำแขกนะ แม่สอนหนู อีหยังก็เมื่อคืนว่าอย่างก่อที่มันดังๆช่วงนึงนะ อีหยังก่อ
ไปอยู่ว่าเลย
โอเคอีกอันนึงอะไรนะเฮ
เฮเฮฮาฮา โมเมน
ไอ้นี่เหรอไอ้เป็นโซนอินเดียเหรอ
อันที่ว่ามันดังๆหน่อยแต่ก่อนนะแม่จำได้ปะ
อ๋อ
แค่เป็นล่ำสมัยก่อน
เออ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 คิดออกอยู่ได้ <laughs> พอมัน
เออ
ไอ้แม่
เออเออเออ
เออ
มันจะมี
เรื่องนั้นอะไร
อีปัตนานี่
ใช่เนาะ
เอาความปวดหัวมาให้โคนแล้วนะ ไมเกรนขึ้นแล้วนะตอนนี้
มีหำผู้ใด
เออ
มันขึ้นยังไง
ใช่เฮมันเฮอะไรวะ
ลา ลาลา
อ่ะลองดู
ลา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 เอาหังผู้ใดนี่เอาหังผู้ใดนี่เอาหังผู้ใดนี่สมดาปิดปีสมดาปิดปีสมดาปิดปีเฮลาเออ
เห็นว่าล่ะเห็นว่าล่ะ
ทำน้องอินเดียทำน้องอินเดียเออ
ทีมบีเตรียมตัวครับผมทีมบีเตรียมตัวนะทีมบีมาแรงมากตอนนี้
ต้องบอกว่าเดี๋ยววันที่ 19 มันจะต้องมีประชันแล้วทั้งประชันล่ำทั้งกับประชันเดากับทีมบีนะเด้ เออเราเตรียมพร้อมยังไงบ้างกับการที่จะไปประชันฟาดฟันกันแมนบอกอันโคตาเพราะว่าหมอลำจะต้องแบบ มีเขาเออมันอย่าง
มีการ battle
มีการ battle มีการปะทะกันอย่างเงี้ยเออ ยังไง ทีม A เตรียมตัวยังไง
ในส่วนของทีม A นะคะ มันว่ายังมีดนตรี มือนี้เดาในดอกให้ฟัง
เออ
ว่าเปิดดนตรี YouTube สกอร์
ได้ ได้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาซ้อมเพลงเปิดทีม A ซะก่อน แต่ว่าเอาเพลงให้น้องไปแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคนลองให้ฟังก่อน
เออ แล้ว
หมู่เฮาศิลปินหมอลำ ขอร่วมสืบสานวัฒนธรรมเสียงเพลง สตริงลูกทุ่งหมอลำ ช่วยกันขับนำกับดนตรีครื้นเพลง เอาใจที่มักฮักในเสียงเพลง มาเด้อพวกเฮามาซอยกันบรรเลง ร่วมใจกันเพลง ออกลีลาให้ฟังม่วน
เออ
ล้วนล้วน ล้วนล้วนให้พากันมายาว เจ้าเอาเจ้าวัฒนธรรมอีสาน ซอยสืบสานกันไว้ กันไว้ให้คงสืบต่อไป ร่วมใจบรรเลงกันออกเป็นเพลงอันล้ำค่า ออกมาเฮามาหมู่เฮาหมอลำสิพาม่วน ความสุขล้วนๆ อยู่ทางพี่ อยู่ทางพี่ อันนี้จะเป็นร้องหมู่เปิดนะคะ วันนี้เราจะมาสิมาภาวาสะก่อน เข้าแสดงว่าทำนอง
อ่ะ แล้วซ้อมกันเลยนะคะ ตอนนี้ทีม A ก็จะซ้อมเลย เลิศ
อันนี้เป็น